อ๋อไฮเยอะก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยังผม ZeroSakuraZ กับเกม Minecraft ซีรีส์ ผจญภัยโลกหรรษานะครับผมแล้วก็ใน episode นี้นะครับผมเราที่จริง เราก็ได้ถ่ายไปรอบนึงแล้วนะแต่ว่าเนื่องจากว่าไฟล์คลิปมันพังนะครับผมนะก็เป็นคลิปที่เราถ่ายหาแร่ใหม่นะครับผมนะ ตอนนี้ไฟล์มันพังนะก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับแล้วก็ประเด็นคือเราเล่นไปเยอะแล้วด้วยนะครับเล่นไปอย่างเยอะเลยนะกับคุณนิวสองคนนะครับผมนะ
สวัสดีครับ
นะครับก็มีของใช้อยู่
นี่ครับผมนิวเองครับ
เนี่ย มีของใช้จนจนอันนี้แล้วนะครับผมก็เสียดายที่ part ก่อนเอา อ่าไม่ได้ อันนั้นให้ลงให้นะครับเพราะว่ามันไฟล์มันเสียไปแล้วนะครับซึ่งเราจะมาอ่าพูดแนะนำข้อมูลกันละกันนะครับว่าเออมันมีอะไรบ้างนะสำหรับ part ที่แล้วที่เราไปทำแล้วมันไฟล์มันพังนะครับผมนะก็ part ที่แล้วเราไปหาแร่ใหม่นะครับซึ่งไอ add-on ที่ผมลงไปในจำนวนหนึ่งนะครับมันจะมี monster ชนิดหนึ่งที่เป็น monster แมงมุมเออไม่ใช่แมงมุมมันจะเป็นเอ่อปูเสฉวนนะคูรับปู
ป เสฉวน
ปูเสฉวน diamond นะครับซึ่งมันจะ spawn เต็ม map ไปหมดเลยนะครับเต็มพื้นที่ที่อยู่ในถ้ำหมดเลยครับและน่ารำคาญมากเมื่อมันไปตกลาวาเพราะมันไม่ตายมันจะเสียงดังทั่ว map เลยนะครับผมนะแล้วประเด็นคือไอ้ปูเสฉวนเนี่ยมันเวลาเราเอาที่ขุดเพชรไปตีมันเอ้ยที่ขุดเหล็กไปตีมันตั้งแต่ที่ขุดเหล็กขึ้นเป็นต้นนะครับไปตีมันอ่ะ มันจะทำการ drop diamond นะครับผม drop เพชรมาก้อนหนึ่งนะครับอ่าต่อตัวนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ drop เยอะมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน spawn เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ นะครับลงมาในถ้ำลึกๆเอ่อในพิกัดห้านี่ก็จะเจอกับแร่ใหม่ที่ spawn อยู่เพียบนะซึ่งกว่าจะขุดได้นี่ยากมากเพราะต้องใช้ที่ขุดตามจำนวนที่เห็นนะครับผมมันจะมีแร่เป็นลำดับนะครับลำดับหนึ่งลำดับสอง สาม สี่อะไรอย่างนี้นะเป็นลำดับเรียงกันไปนะ นะครับอย่างเช่นแร่เนี่ยเออเราขุดไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ที่ขุดที่เป็นลำดับของมันซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าลำดับของแร่มันเป็นยังไงนะครับผมนะ บางแร่นี่ยังไม่รู้ลำดับของมันเลยด้วยซ้ำนะอ่าค่าในที่ขุดเร็วๆนั่นคืออันนั้นคือขุดได้แต่ในที่ขุดช้าๆอย่างเงี้ยอ่ะคือขุดไม่ได้นะเพราะว่า มันยังไม่เป็นที่ขุดที่เราจะขุดได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราขุดไปแล้วเนี่ย แล้วมันแตกออกมาเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตอ่าชั่วคราวนะครับผมนะก็มาอยู่ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เราจะไป Nether กันนะครับซึ่งคนเดียวเขาจะอยู่บนโลกเนาะไปทำงานของเขาอยู่บนโลกนะไปสร้างบ้านอะไรต่างๆอ่า
ตามวันสีดำ
นี่ตัวอย่างครับเราทุบปุ๊บอ่าเนี่ยไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ขุดที่เราจะขุดแร่ของมันได้ที่ที่ขุดที่จะขุดแร่ของมันได้ครับมันก็ยังไม่มีนะครับเรายังไม่รู้ว่ามันต้องใช้แร่อะไรบ้างในการมาขุดนะครับอ่า โอเค เราก็ไม่มีการเสียเวลาเนาะเราก็จะไปกันเลยนะครับผมนะ อ่า
เสียเวลาหน่อยก็ดีนะ
ไม่อะ อ่านะครับแล้วก็อาวุธของไอ้พวกแร่ใหม่นะครับที่เป็นที่ขุดอะไรพวกนี้นะมันจะไม่สามารถขุดบล็อกของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ได้นะเพราะว่า มันไม่มันไม่ใช่ add-on ที่ถูกอ่าทำมาอ่าก่อนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับเป็น add-on ที่ถูกทำมาหลังก่อนเนี่ยหลังนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถขุดแร่ อ่าขุดบล็อกของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ได้นะที่เป็นบล็อกใหม่ของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าไอ้พวกบล็อกหินปกติคือขุดคือขุดได้ตามปกติเลยนะครับโอเค นะครับผมแต่เสียดายที่เรายังขุดแร่พวกนี้ไม่ได้นะน่าจะเป็นแร่ที่โหดน่าดูนะครับผมในนี้นะพวกนี้โอเคปะเราเข้า Nether กันเลยนะครับผมนะเปิดบาร์ Nether บาร์แรกนะครับ ก็สถานการณ์ที่ครับบูนช่วงตั้งต้นก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่าเข้า Nether ไปเลยนะครับผม
นั่นไงโดนลาวาอีกแก
ก็มีคนทักเอ่อมาขอ add-on อยู่นะครับก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ทำให้เพราะว่า add-on มันค่อนข้างที่จะลงเยอะนะครับผมไม่ได้ลงแบบเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Nether แล้วนะครับโอเค
พี่ครับพี่ครับลง add-on ดาบคาตานะให้หน่อยสิครับ
เรา generate map ไปแล้วดิจะลงอีกรอบนึงไม่ได้
อ๋อพี่ครับพี่ครับนักแพทย์ซีซั่นหน้าขอคาตานะหน่อยสิครับ
เอาซีซั่นนี้จบกันเถอะเรายังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวอะไรเลยซ้ำ โอเคเข้าใน Nether จะประมาณนี้นะมันจะ
เรา ยุ่งแล้วนะครับที่เรายุ่งกับปูเสฉวน
นั่นก็ตีต่อไป โอเค
เต็มไปหมดเลยเนี่ยเดินจะเดินขึ้นก็เจอแต่ปูเสฉวน
ตอนนี้เราตอนนี้ใน Nether มันจะมีแร่ใหม่อยู่นะเป็นแร่อีกชนิดหนึ่งเป็นสีดำนะครับผมแต่เราเราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีเยอะหรือมีน้อยแล้วก็เราไม่รู้ว่าที่ขุดที่จะขุดกับมันต้องใช้ที่ขุดอะไร แล้วทำไมที่เรา spawn มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เท่าไหร่
spawn ได้น่ากลัวมากเลย อ่าเราห้ามตายนะตายนี่คือเรียบร้อยหายหมดเลย โอเคตอนนั้นเป็น biome อ่า crimson โอเคด้านขวานู่นเป็น biome อ่าธรรมดาทั่วไป ดูที่ว่าใน Nether จะมีอะไรให้เราดูไหมจะมีอะไรให้เราเยอะแยะไหม ที่จริงที่ขุดอะไรอันอื่นก็ได้นะมันขุดเร็วเหมือนกันนะครับ ค่าแรกเนี่ยมันเยอะมันก็จะไม่ค่อยเปลืองเนาะใช้ไปใช้ไปเลยไม่ต้องสนใจค่าแรกมันเยอะ แต่ตอนนี้แร่ที่เยอะที่สุดคงจะเป็นแร่เพชรแล้วแหละแร่ที่หายากยาก
หาง่ายง่าย
ไหนลองสู้กับ Enderman ดิ จ้องหน้ากันหน่อย ตอนนี้ก็ต้องการเอ็นค่าย Enderman เยอะๆเหมือนกันนะฮะเพราะว่าจะได้เอา Ender Pearl จะได้ทำอ่าเอา Ender Pearl เยอะๆนะครับผม ไอเข้ามา โอเคดอกมันหนึ่งอันก็ไม่เป็นไร ข้างหน้าเรานั้นใช่ Piglin ป่ะอ๋อ zombie pigman นึกว่าเป็น Piglin โอเค ก็ยังไม่มีอะไรมากก็ยังมีแค่แร่ปกติ เป้าหมายของเราตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ชัดสักเท่าไหร่ว่าเราจะมาทำอะไร แต่เป้าหมายหลักที่เราอยากจะทำจริงๆก็คือลองหาแร่ใน Nether นะเป็นแร่ใหม่ ให้เจอให้เจอว่าจะเป็นยังไง ไม่อยากเป็นปัญหากับ Piglin นะเนี่ย เพราะว่าตีหนึ่งตัวมาเป็นร้อยเลย โอเคนี่ไม่มี เอ้ย ตีไม่โดน <laughs> มือมือไม่ไหวพอตีไม่โดน ไม่ได้ทำทอสมาเผื่อด้วย
ทำ ทำบ้านกี่ชั้นดีอะพี่
แล้วแต่เลย เอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้เจ้าหมู ใจเย็นนะหมู เกาะเรานี่เป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะ แต่ก็ไม่ยากมาก หายากนะ ไอ้แร่ใหม่ เป็นอะไรที่รู้สึกว่ารันทดชีวิตมากเลยนะ หาไม่เจอ เฮ้ย อุ้ย โดนเต็มๆเลย เอากลับไป <coughs> แต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมาเข้า Nether สักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ต้องหาอะไรที่มันดู ไม่น่ากลัวขนาดนี้ ของยังไม่พร้อมอะไรขนาดนั้น ถ้าของเรามีน้อย ถ้าเราตายขึ้นมานี่ก็คือจบเลย แล้วเป็นของที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีระดับแบบหายากอยู่ระดับหนึ่ง เอ้า เอ้ย นี่ไงเจอแล้วแร่ใหม่ ขุดได้ยัง ขุดยังไม่ได้ หรือมันใช้ที่ขุดอะไรเอ่ย โอเคนะครับผมก็ยังขุดไปได้นะ เพราะว่า มันจะเป็นแร่ที่สำคัญมาก ดูดิ นี่ขนาดใช้ที่ขุดที่คิดว่าขุดได้มามาขุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขุดให้มันพังดูดิ ขุดให้มันแตกดิจะได้ drop หรือเปล่า ไม่ drop นะครับ หายไปเลยด้วย โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ยังไม่ค่อยอะไรมาก เดี๋ยวกลับโลกกันดีกว่านะครับผม คราวนี้เทอมมาก็ยังไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมาเข้ามาแต่ง Nether ทีหลัง เพราะอันตรายเกินไปนะ ดูจุด spawn มาแรกๆ ไม่ ไม่มีอะไรเลย โอเค <coughs> ตอนนี้เราต้องการที่จะหาทางขุดแร่ไอ้พวกนี้ให้ได้ก่อน กระจายดูที่ว่ารอบรอบแร่พวกนี้มันมีแร่อื่นอีกไหม เป็นไงบ้างคุณนิวทำถึงไหนละ
กำลังแปรรูปหินอยู่
แปรรูปหิน
ถ้าใช้รูปลับเลยมันไม่ค่อยสวย
อ๋อ นี่อยากขุดแร่นี้มากเลย มันเป็นแร่อะไรนะเนี่ย ดูสวยดีเหลือเกิน ที่ขุดออกจะโหดนะ <laughs> แต่ว่าสามารถขุดบล็อกของ Nether ได้ เอ๊ะ อันนี้สีม่วงนี่มันอะไร ขุดยังไม่ได้อีก <laughs> สุดยอดเลย การแบบ เหมือนทรมานชีวิตมาก เจอแร่ที่เราอยากจะขุดแต่ขุดไม่ได้ ถ้ามี add-on อะไรน่าสนใจน่าจะหามาลงอีก แต่ลงใน map เดิมไม่ได้ ลงซ้ำใน map เดิมไม่ได้ ทองแดง นี่ดูดิ ขนาดทองแดงยังขุดไม่ได้เลย เป็นของหนึ่งจุดสิบเจ็ดทำอะไรขุดเอาไม่ได้
เปิดอีกแล้ว
โอเคนะครับผมเจอแร่ใหม่ หรือเปล่าหรือแร่เก่า กดตีดูครับเป็น redstone มันจะเรืองแสง ไม่ใช่ redstone อ่าแร่ใหม่นะครับ อ่าถ้าขุดได้ก็จะขุดอย่างนี้เลย ก็จะแตกมาอย่างนี้เลย เวลาส่วนใหญ่ที่ใช้ก็ใช้อยู่แต่ในเมืองนี่แหละ <laughs> อืม ปลดล็อกแร่ใหม่นี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะปลดล็อกแล้วก็ไป สร้างอะไรเนี่ย โห ไม่ท่วม อ่ะ ท่วมอยู่ โธ่ก็นึกว่าจะไม่ทะลัก
พี่มานอนแป๊บนึงดิ
ก็นึกว่าจะไม่ทะลักออกมาอย่างนี้ อ่า ยืนงงในโรงแรมใหม่
มานอนก่อนหรือไม่ก็เอาเตียงไปด้วย
ไม่ ขี้เกียจพกเตียง แค่พกตัวก็ลำบากแล้ว
<laughs> ผมได้สร้างบ้านตอนกลางวันสร้างบ้านตอนคืนแล้วเสี่ยงโดนพวก monster ตีตาย
โอ้โห มีชุด มีชุดอยู่ นี่จะกลัวอีกเหรอ
โอ้ยชุดผมไม่ได้ห่มแบบพี่สักหน่อยผมผมชุดผสมผสาน
มันก็ไม่ได้ต่างอะไรนี่ ชุดทั้งสองชุด
ต่างแล้วหัวผส ผมหลายคนเลย ตัวอะไรอะพี่
อืม ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ตัวอะไร
ไหนโอ้ มอนไดมอนด์ขึ้นมาแล้ว เอ้ย จะมานี่ มันขึ้นมาบนดินได้ไงเนี่ย แล้วเดินเร็วด้วยนะประเด็นขึ้นมาบนดินแล้ว
มันคือตัวอะไร
แป๊บนึงกำลังเอาไดกำลังเอา diamond pickaxe ไล่ไล่ไล่ทุบไอ้ไล่ทุบแมงมุมไอ้โอเค ดับเป็นเพชรออกมา
ไม่ดิเมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวเนี้ย มันเป็นตัวอย่างเดียว
ฮะ เฮ้ยคุณนิวแมงมุมมันขึ้นมา
ผมว่าปูเสฉวน
เออปูเฉวนนั่นอยู่ไหนอะตอนนี้เจอ อ่าดาวลงไปในดินละ
มันหายไปแล้ว
ดาวลงไปในดินเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดี เฮ้ย
น่าจะต้องขยายอะไรอีกหน่อย อีกประมาณ สองบล็อก เอ้า
มีที่ขุดหดที่ขุดเทพซะเปล่าแต่ยังขุดไม่ได้ ตอนนี้เรามาล่าออกมาล่า ไอ้พวกม้าอะไรพวกนี้เนาะ
เราต้องจัดการมันก่อนเอาเล็บผมเล็บมันมาใช้
เราหาจุดสปามันไม่เจอดิมันจะเกิดตรงไหนละมังกร
บอกหู้อ่ะ
<laughs> เห็นไหม
เขาบอกหู้มันแปลว่าอะไร
ก็ไบโอที่เราอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นไบโอปกติแล้วอันนี้มีบ่งบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับการเกิด
ไม่ไม่ไอ้คำว่าบอกหู้เนี่ยมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้ไง
เอ้า คิดว่าพี่รู้ผมยังไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไร
กวนตีน ดาบแอทแทกสิบได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ถ้าหากว่าตายก็เอาไว้ตรงนี้ไปตายเลย ปัจจัยก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ตอนนี้วอลเกิดเรื่อยๆเลยเนาะ เกิดเกิดเกิด เจอ
แต่ประมาณนี้น่าจะพอ
เจอ อ่ะเก็บเนื้อไม่ได้
ได้อยู่ไหม ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทำไงต่อรอบๆบริเวณแถวๆนี้มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยเหมือนเหมือนติดเกาะอะตอนเนี้ย
คิดมากครับ เอาจริงนะพี่เราไม่ได้คิดมากหรอกเราติดกองจริง
เป็นเกาะซะส่วนใหญ่นะเนี่ยเป็นทวีปอะง่ายๆคือเป็นทวีปอะ ไอ้ทวีปที่เราอยู่
ไม่ว่าพี่จะเดินไปไหนมันก็เป็นกอง
ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ไพศาลนะทวีปหนึ่ง ก็ทวีปที่เราติดอยู่เป็นทวีปไอ้ป่าไม้ดำขนาดใหญ่ปะ มีภูเขาสวยดีเหมือนกันเนี่ย โห ภูเขา จากอะไรขนาดนี้นี่มันทุ่งดอกไม้ แล้วก็ภูเขาไอ้ป่าเดิม อ๋อ <coughs> หรือว่าเสียงเหล็กตอนต้นเกมที่คนนี้เข้ามาแล้วคนนี้ได้ยินมันเป็นเสียงไอ้บอสหรือว่าเสียงไอ้แมงมุมกันแน่
บอสบอสมันเสียงดังตึ้งตึ้ง